คนเดี๋ยวนี้นะ หูตากว้างไกล เราก็รู้อะไรต่ออะไรมากมาย รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่ประเทศนั้นประเทศนี้ บางทีรู้ไปไกลถึง ต่างดาว ไกลไปถึงกาแล็กซี่อันไกลโพ้น แต่สิ่งที่เรา รู้น้อยมากคือ รู้จักตัวเอง มีวัยรุ่นจำนวนไม่น้อยเลยนะ รู้จักดาราเกาหลี รู้ลึกด้วยนะ รู้ว่าเขาชอบอะไรเกิดเมื่อไหร่ มีใครเป็นคู่จิ้น แต่ว่า กลับไม่รู้จักตัวเอง ทั้งที่การรู้จักตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ เด็กหลายคนเนี่ยพอจะเรียนต่อ โดยเฉพาะเมื่อต้องเข้ามหาวิทยาลัย หลายคนไม่รู้เลยนะว่า ควรจะเรียนคณะอะไร เพราะไม่รู้ว่าตัวเองถนัดหรือชอบวิชาอะไร จริงอย่าว่าแต่เด็กวัยรุ่นเลยนะผู้ใหญ่ก็เหมือนกัน และไม่ใช่แต่ว่าชอบวิชาอะไรหรือถนัดอะไรแม้กระทั่งเรื่องง่ายๆ เช่นว่าชอบดูหนังประเภทไหนเนี่ย จำนวนไม่น้อยจำนวนไม่น้อยนี่ก็ไม่รู้นะ อาจจะคิดว่าตัวเองรู้นะแต่ที่จริงเนี่ย ไม่รู้เลย เมื่อหลายปีก่อนเนี่ย Netflix เนี่ยนะซึ่งเป็น บริการจัดหาหนัง ให้ดู เป็นพันๆหมื่นๆเรื่องนะ ทางโทรศัพท์มือถือ ก็เคยสอบถามสมาชิกนะว่าชอบดูหนังประเภทไหน ก็มีให้เลือกมากมาย สมาชิกหลายคนก็ตอบไปนะว่าชอบดูหนัง ประเภทนั้นประเภทนี้ แล้วต่อมา Netflix เขาก็ มีการแนะนำ สมาชิกแต่ละคนนะว่าหนังที่ตัวเองชอบเนี่ย ตอนนี้มาแล้วนะ แต่ปรากฏว่า สมาชิกก็ไม่ค่อยดูเท่าไหร่นะ เขาก็แปลกใจนะ เอานึกว่าบอกว่าชอบไง แต่ว่าพอแนะนำแล้วก็ไม่เปิดดู ตอนหลังก็เลยใช้วิธีใหม่นะก็ลอง ติดตามดูว่า สมาชิกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยดูหนังประเภทไหน แล้วเขาก็รวบรวมข้อมูล โดยใช้ โปรแกรมนะเรียกว่าอัลกอริทึมเนี่ย เก็บข้อมูล สมาชิกว่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยดูหนังชอบดูหนังประเภทไหน แล้วทีนี้เขาก็ ส่งหนังประเภทนั้นเนี่ยนะมาให้ สมาชิกเนี่ย ได้ดูหรือว่าแนะนำให้รู้ว่าเนี่ยมาแล้ว เพราะว่าสมาชิกเนี่ย จำนวนไม่น้อยเลยนะ ติดตามดูนะ ตามที่ Netflix เนี่ยแนะนำ และหนังที่ Netflix แนะนำเนี่ยมันก็ และ หนังที่ Netflix แนะนำแล้วคนดูกันเนี่ยนะ มันก็เป็นคนละชนิดกับที่ สมาชิกเนี่ย บอกว่าชอบ แต่ที่จริงเนี่ย มันเป็นแค่ความคิดนะว่าชอบแต่จริงๆ ใจจริงๆชอบหนังแบบอื่นมากกว่า และ Netflix เขาก็รู้ด้วยนะ ว่าสมาชิกนี่ชอบหนังประเภทไหน ก็กลายเป็นว่า Netflix เนี่ยเขารู้จัก รสนิยมของสมาชิกเนี่ยดีกว่าเจ้าตัวอีกนะ สมาชิกส่วนใหญ่ก็จะเวลาบอกว่าชอบหนังประเภทไหนก็มักจะ ระบุว่าเป็นหนังแบบหนังเกรด เอ หนังที่มีคน หนังที่ ได้รับคำชมจากนักวิจารณ์หนัง หนังมีสาระ แต่พอดูจริงๆเนี่ยนะ ไม่ใช่หนังประเภทเกรด A ไปดูหนังเกรด B หนังบู๊ นะ หนังแอคชั่น ก็ อาจจะไม่ค่อยมีสาระแต่มันตื่นเต้นนะ ตลอดทั้งเรื่องเลย สมาชิกเนี่ยไม่รู้นะว่าชอบดูหนังประเภทนี้ คิดว่าตัวเองชอบดูหนังที่มัน มีสาระหนังที่ กำกับโดย ผู้กำกับชื่อดังนะ แต่เวลาดูจริงๆเนี่ยนะมันดูหนังประเภทอื่น เพราะชอบดูหนังประเภทนั้น อันนี้เป็นตัวอย่างนะขนาดเรื่องง่ายๆนะว่า ชอบดูหนังอะไรเนี่ยคนจำนวนมากก็ไม่รู้ คิดว่ารู้เนี่ย แต่ที่จริงสิ่งที่คิดเนี่ยมันไม่ใช่ความจริง ใจจริงอะชอบหนังประเภทอื่นมากกว่า นี่ขนาดเรื่องง่ายๆนะคือเรื่องรสนิยมการดูหนัง เมื่อไม่กี่วันมานี้เนี่ยก็มีผู้หญิงคนหนึ่งแกเล่าให้ฟังนะว่า เป็นนักศึกษาตอนเป็นนักศึกษาเนี่ย ก็ ชอบผู้ชายนะเวลามี เวลาจะควงแฟนก็ ก็ควงกับผู้ชาย จนกระทั่ง พอมาขึ้นปีสองเนี่ย จึงรู้ว่าตัวเองเนี่ย ที่จริงชอบผู้หญิงมากกว่า อันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ แต่เรื่องที่มันแปลกคือว่า เธอมาพบว่า Netflix เนี่ย รู้ว่าเธอเนี่ย ชอบผู้หญิง ก่อนตัวเธอจะรู้ซะอีก แล้วรู้ก่อนหลายเดือนด้วยนะ เพราะว่า คือเธอเป็นสมาชิก Netflix เนี่ย ระหว่างที่ควงผู้ชายเนี่ย Netflix ก็จะแนะนำหนัง ประเภทหญิงรักหญิง มาให้เธอ อยู่เรื่อยๆ Netflix รู้ได้ไง Netflix รู้ได้เพราะว่าเธอเนี่ยเวลาดูหนังเนี่ยมันจะเป็นหนังโรงหนังซีรีส์เนี่ย ก็จะเป็นหนังประเภทนี้หญิงรักหญิง แต่เธอไม่เอะใจเลยนะว่า ชอบ ที่ชอบหนังชอบดูหนังประเภทนี้เนี่ยเพราะว่า ใจจริงเนี่ยเธอ ชอบผู้หญิงมากกว่า แต่ว่า Netflix เนี่ย มันจับพฤติกรรมการดูหนังของเธอได้ หลายเดือนนะก่อนที่เธอจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบผู้หญิง เพราะนั้นก็เลย แนะนำหนังประเภทหญิงรักหญิงมาให้เธออยู่เรื่อยๆ ก่อนที่เธอจะรู้ว่าเธอเป็นหญิงรักหญิงเธอก็สังเกตนะเอ๊ะหนังบางเรื่องที่ Netflix แนะนำเนี่ย มันแนะนำเฉพาะตัวเธอนะเพื่อนรุ่นเดียวกัน อายุเท่ากัน ภูมิหลังเหมือนกัน Netflix มันไม่แนะนำหนังเรื่องนั้นให้เพื่อนเลยแต่ทำไมมันแนะนำ หนังเรื่องนั้นให้เธอ แล้วเป็นอย่างนี้อยู่ประจำนะเพราะว่า มันสังเกตนะมันจับมันเก็บข้อมูลเกี่ยวกับการดูหนังของเธอ จนกระทั่งจับได้ว่าเธอชอบหนังประเภทไหน แต่เธอไม่รู้เลยนะ ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบผู้หญิงเนี่ยจนกระทั่ง วันหนึ่งจึง รู้ว่าฉันชอบผู้หญิงชอบผู้ชายด้วยแต่ชอบผู้หญิงก็ชอบด้วยก็เรียกว่าเป็นพวกใบนะ แล้วเธอก็เอะใจว่า Netflix เนี่ยมัน รู้จักเธอ ยิ่งกว่าที่เธอนะรู้จักตัวเอง อย่างน้อยก็รู้ก่อนนะรู้ก่อนตัวเธอ จะยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเป็น คนที่ชอบผู้หญิง นี่เป็นตัวอย่างนะว่า คนเดี๋ยวนี้เนี่ย เรา รู้จักตัวเองเนี่ยน้อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มันธรรมดาง่ายๆเช่นว่ามีรสนิยมชอบหนังประเภทไหน จนกระทั่งถึงว่ามีเพศสภาพนะหรือ ความโน้มเอียงทางเพศอย่างไรเนี่ย โปรแกรมหรือแอปเนี่ยมันรู้ดี รู้ก่อนรู้ไว เกี่ยวกับตัวเรา มากกว่าตัวเราเองซะอีก นี่เป็นเพราะอะไรนะ ที่จริงไอ้พวกแอปหรือพวกโปรแกรมพวกนี้มันก็ มันก็ไม่ไม่ได้ฉลาดไปกับเรา เพราะจริงๆมันก็ไม่ได้มีสติปัญญาเลย เพียงแต่มันก็ทำตามไปตามคำสั่งที่ ได้รับ <coughs> ที่เขาเรียกว่าอัลกอริทึม มนุษย์เราเนี่ยถ้าว่าเรา รู้จักสังเกตตัวเองสักหน่อยนะเราก็จะ รู้ว่าเราเนี่ย เป็นใคร นะชอบอะไร หรือว่ามีนิสัยอย่างไร ไม่ต้องรอให้ เครื่องจักรหรือว่าโปรแกรมนี่มันมาบอกเรา แต่ที่จริงเนี่ย ถ้าคนเราเนี่ยมันสังเกตหน่อยมันก็ น่าจะเอะใจนะ อย่างเช่นผู้หญิงคนนี้เนี่ย แกก็น่าจะเอะใจว่าเอ๊ะทำไม Netflix มันแนะนำหนัง ประเภทนี้มาให้เราบ่อยๆหญิงรักหญิง ทั้งที่เพื่อนวัยเดียวกัน มันไม่แนะนำเลย ถ้ามันสังเกตนะมันก็จะเกิดความสุขฉุกคิดนะเกิดเอ๊ะขึ้นมาในใจว่า เอ๊ะทำไมนะ ถ้าเรารู้จักเอะใจเนี่ยมันก็จะ สังเกตหรือ รู้จักตัวเองได้ง่ายขึ้นนะ การสังเกตตัวเองเนี่ยมันก็เป็นหนทางนะสำคัญเลยในการที่จะทำให้เรารู้จักตัวเอง รวมทั้งรู้จัก นิสัยใจคอของเรา บางคนไม่รู้เลยนะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนจู้จี้ขี้บ่น เพราะว่าไม่ค่อยได้ สังเกตดูใจของตัว โดยเฉพาะเมื่อเห็น สังเกตจากปฏิกิริยาของคนอื่น คนอื่นพอเขาเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างเขาก็เฉยๆแต่ว่าเอ๊ะทำไมเรามัน บ่นโน่นบ่นนี่ก็ปอดกระแปะ ถ้าหากว่ารู้จักสังเกต คนรอบตัวแล้วก็สังเกตปฏิกิริยาของตัวเองก็จะรู้ว่าโอ้ ให้เรามันชอบเป็นคนจู้จี้ขี้บ่นนะ คนจำนวนไม่น้อยนี่ไม่รู้นะว่าตัวเองมีนิสัยนี้จนตาย ได้แต่สงสัยว่าทำไมคนไม่เคยอยากอยู่ใกล้เรา ทำไมใครๆก็อยากจะหนีห่างจากเรา ทำไมใครๆก็รู้สึกมึนตึงนะเวลาอยู่ใกล้เรา อันนี้เพราะไม่รู้จักตัวเองนะว่าเป็นคนที่จู้จี้ขี้บ่นหรือ เป็นคนชอบมองลบมองร้าย เพราะไม่สังเกตนะ ถ้ามันสังเกตมองตนเนี่ยมันจะ เราจะเห็นอะไรมากกว่าตัวเองด้วยซ้ำนะไม่ใช่เห็นแค่นิสัยใจคอเราจะยังเห็นถึง ความ สุขความทุกข์ สุขทุกข์เนี่ย ธรรมชาติของสุขและทุกข์เนี่ย มันคืออะไร มีเด็กคนหนึ่งนะ อายุก็สักสิบสามสิบสี่ วันหนึ่งเนี่ยนะ ได้ข่าวว่าเขามีการทำค่าย ค่ายละคร โดยผู้กำกับละครชื่อดัง แล้วเขาก็ไม่ได้คิดเงินอะไรมากแค่รับสมัคร ถ้าเธอสนใจนะ ก็ไปสมัครเข้าค่ายละครนี้สาม คืนสี่วัน ดีใจที่เขารับเธอให้ไปร่วมค่าย แต่พอไปถึงก็ผิดหวังเพราะว่า ไอ้ค่ายนี่มันเรียกว่า อยู่ไกลเมือง เมื่อสักสิบกว่าปีก่อนเนี่ยถ้าไกลเมืองมันก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์แล้ว สัญญาณอ่อน เธอเป็นคนติดโทรศัพท์มาก ไปถึงแล้วนี่พอรู้ว่าใช้โทรศัพท์มือถือไม่ได้ก็ผิดหวัง แล้วก็คิดจะถอนตัว แต่ว่าไหนๆก็มาถึงแล้วก็ ก็จำยอม แต่ว่าพอได้ทำกิจกรรมในค่ายเนี่ยนะ ฝึกซ้อมการเขียนบทฝึกซ้อมการแสดง เรียนรู้การเป็นผู้กำกับละคร ก็เธอมีความสุขมากเลย จนกระทั่งถึงวันสุดท้ายนี่ยังเสียดายเลย ไม่อยากเลิกไม่อยากกลับ แล้วตรงนี้ที่เธอเกิดเอะใจขึ้นมานะ เกิดคำว่าเอ๊ะดังๆในใจว่า ไอ้วันแรกที่ฉันอยากกลับ แต่พอถึงวันสุดท้ายทำไมฉันไม่อยากกลับ ที่ไม่อยากกลับเพราะอะไรเพราะว่าได้ทำสิ่งที่ชอบ แม้ว่าจะใช้โทรศัพท์มือถือไม่ได้แต่ว่ามันก็ ไม่สำคัญเลยเพราะเธอได้ทำสิ่งที่ชอบทำสิ่งที่ ใจรัก คือละคร ตอนนั้นที่เธอรู้ว่าความสุขของคนเรานี่มันไม่ได้อยู่ที่ว่า ได้ ใช้โทรศัพท์มือถือหรือว่าได้เสพ สิ่งที่ถูกอกถูกใจแต่มันคือการที่ได้ทำสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบ แต่ก่อนที่ว่าความสุขเกิดจากการเสพ ใช้โทรศัพท์เป็นเครื่องมือในการเสพ เช่นดูหนังฟังเพลง แต่ที่จริงแล้วสุขยิ่งกว่าคือการที่ได้ทำสิ่งที่ชอบ ไอ้ ความจริงอันนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้จากการที่รู้จักสังเกตนะ แล้วเกิดคำถามขึ้นมาในใจว่าเอ๊ะ ทำไม ฉันไม่อยากกลับเลยนะทั้งที่วันแรกอยากกลับเหลือเกิน นี่คล้ายๆกับเด็กที่มาเดินธรรมยาตรานะเด็กที่มาเดินธรรมยาตราหลายคน ตอนที่มาเดินวันแรกๆเนี่ยอยากจะกลับบ้านนะเพราะว่าโทรศัพท์มือถือก็ใช้ไม่ได้ ต้องนอนกลางดินกลางทราย แต่ก็จำต้องอยู่เพราะว่า มา มาตามระเบียบ ครูสั่งให้มาครูก็มากำกับด้วย แต่พอเดินครบเจ็ดวันนะ บอกว่า ยังอยากเดินต่อนะ ยังไม่อยากเลิก จนกระทั่งผู้จัดนี่ก็ต้อง จัดหาทริปย่อยให้เดินต่อให้เจอความลำบากความทรมานยิ่งกว่าเดิม หลายคนก็เกิดความเอะใจนะเอ๊ะ ทำไมวันแรกที่ฉันอยากกลับแต่ว่าพอถึงวันสุดท้ายนี่ ฉันอยากเดินต่อทั้งที่มันก็ลำบากแดดก็ร้อน ก็พบว่าเนี่ยเป็นเพราะว่า มีความสุขที่ได้ทำสิ่งที่ยาก ให้สำเร็จ มันเป็นความภูมิใจ การความภูมิใจ ที่ทำสิ่งที่ยากเนี่ยแม้จะลำบากแม้จะเหนื่อยเนี่ย มันให้ความสุข สุขกว่าการที่จะไปเที่ยวห้างสุขกว่าการที่จะไปเที่ยวดูหนังสิ ถึงตรงนี้แล้วนะเด็กก็รู้แล้วนะความสุขนี่มัน มันเป็นอะไรที่มาไปกว่าการที่ได้ไปเที่ยวไปกิน ความสุขจากการที่ได้ทำสิ่งที่ยากความสุขที่เกิดจากความภาคภูมิใจนี่มัน มันดีกว่า นี่ก็เป็นบทเรียนสำคัญนะของเด็กที่เกิดจากการที่ หมั่นที่หัดสังเกตแล้วก็เปรียบเทียบปฏิกิริยาของใจในสถานการณ์ที่แตกต่างกันจนกระทั่งเกิด ความเอะใจขึ้นมา คนเราเนี่ยถ้าเกิดว่ารู้จักฉุกคิดนะมันจะได้ ได้ พบอะไรหลายอย่างดีๆได้รู้จักตัวเองมากขึ้นแล้วก็ได้เห็นสัจธรรม ที่มันลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ บางคนเนี่ย ผู้ใหญ่แล้ว นะไม่ใช่เด็ก แต่ว่ามีความเครียดมีความท้อ นะ ในเรื่องงานเรื่องการไม่เป็นที่ยอมรับ มีความรู้สึกผิดหวัง แต่พอได้เจออาจารย์กำพลทองบุญนุ่นนะ เกิดความรู้สึกฉุกคิดขึ้นมาเลยมีความรู้สึกเอะใจขึ้นมา เอ๊ะ อาจารย์ก็พิการนะ ตั้งแต่คอลงมา ไปไหนมาไหนก็ลำบาก แต่ทำไมมีความสุข ให้เรานี่มี อะไรต่ออะไรมากมาย สุขภาพก็ดี ไม่พิกลพิการตรงไหน แต่ทำไมจึงมีความทุกข์เหลือเกิน ในการที่รู้จักฉุกคิดแบบนี้มันทำให้เห็นเลยนะว่า สุขหรือทุกข์อยู่ที่ใจนะ ไม่ว่าจะมีอะไรแค่ไหนแต่ถ้าวางใจไม่ถูกนะมันก็ทุกข์ แต่ถ้าหากว่า วางใจเป็น หรือ เข้าใจ สุขหรือทุกข์ว่ามันมีสาเหตุมาจากอะไร โดยเฉพาะถ้าเข้าใจความจริงของกายและใจ มันไม่ทุกข์ก็ได้นะแม้จะพิการ จริงอย่าว่าแต่คนที่ ปฏิบัติปฏิบัติธรรม ขั้นสูงอย่างอาจารย์กำพลเลยนะแม้กระทั่ง คนธรรมดาที่เขาไม่ได้ปฏิบัติธรรมเนี่ยแต่ว่า เขาพิการเนี่ยแต่เขายังมีความสุขเนี่ยมันก็เป็น เหตุผลมากพอที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกเอ๊ะในใจ ว่าทำไมเขาถึงมีความสุขได้ อย่างน้องทันเนี่ย เด็กที่เสียขาตั้งแต่อายุสิบสี่นะ เพราะว่า เกิดอุบัติเหตุตกลงไปในราง รถไฟรถไฟฟ้าที่สิงคโปร์ เมื่อสิบกว่าปีก่อน เด็กอายุแค่สิบสี่นะ อนาคตกำลังสดใสเพราะว่าเสียขาทั้งสองข้าง มาถึงวันนี้ต้องใส่ขาเทียม แต่เธอก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะ ทำเป็นยิ้มแย้มแจ่มใสที่มานานแล้ว หลังจากที่ เริ่มทำใจได้กับการที่เสียขากลายเป็นคนพิการตลอดชีวิต มันเป็นคนที่คอยให้กำลังใจ ใครต่อใครรวมทั้งคนพิการ ให้เวลาใครมีความทุกข์เนี่ยนะเวลาเจอน้องทันนี่ ถ้ารู้จักคิดนะมันก็จะเกิดความรู้สึก เอะใจขึ้นมาว่าทำไม น้องก็มีความสุขได้นะทั้งที่เขาก็พิการ ตรงนี้แหละที่มันทำให้ คนได้มาเห็นเลยนะว่าความสุข สุขหรือทุกข์เนี่ยนะ มันอยู่ที่ใจเรา มีมากแค่ไหนถ้าวางใจไม่เป็นมันก็ทุกข์ แต่แม้จะมีน้อยแถมพิการ แต่ถ้าวางใจเป็นมันก็สุขได้ สามารถที่จะ ให้กำลังใจคนอื่นได้ น้องทันนี่เขาเรียกว่าเนี่ยสาวน้อยคิดบวกนะเธอเป็นคนที่ชอบคิดบวก ก็เลย ไม่จมอยู่ในความทุกข์ ในการที่คนเราเนี่ยรู้จักฉุกคิดขึ้นมาเนี่ย มันเป็น เรียกว่ามันเป็น ประตูนะที่จะพาเรานะ สู่ ความรู้ความเข้าใจในตนเอง รวมทั้งเห็นหนทางแห่งความสุข ที่มันมีอยู่แล้วในใจเรา แต่ในนี้เราไม่ค่อยได้หันมาสังเกตตัวเองเท่าไหร่ เรามักจะส่งจิตออกนอกนะ ไม่ค่อยหันมามองตนไม่ค่อยหันมาตั้งคำถาม นะกับสิ่งที่เราเห็น บางครั้งการตั้งคำถามเนี่ย มันมีคุณค่ามากกว่าความตอบนะ คำตอบ ที่เราได้อาจจะไม่ทำให้เราเปลี่ยน ชีวิตมากเท่ากับคำถามที่เกิดจาก การฉุกคิดว่าเอ๊ะ ทำไมเขาจึงมีความสุขได้ ทั้งที่เขาพิการหรือทำไม ทั้งที่ลำบากเนี่ยแต่ว่า ฉันกลับมีความสุข ประสบการณ์ชีวิตของเราเนี่ยมันมี คุณค่านะถ้าว่ามัน เราฉลาดในการที่ในการหันกลับมามองหันกลับมาพิจารณา บางอย่างมันเป็นประสบการณ์บางอย่างแล้วก็มอง เราปล่อยให้ผ่านเลยไป เช่นบางครั้งเนี่ยเวลารถติดเนี่ยเราหงุดหงิดมากเลยหัวเสียมากเลย แต่ทำไมบางครั้งเนี่ยรถติดแต่ว่าจิตเราไม่ตกเลยเราไม่หงุดหงิดเลย ถ้าเรามันสังเกตนะเออมันก็จะพบว่า ไอ้ที่ไอ้ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากรถติดนะแต่มันเกิดจากใจของเรา ถ้าเราวางใจไม่เป็นเราก็หงุดหงิด แต่ถ้าเราวางใจถูกหรือเราไม่สนใจรถติดเนี่ยใจเราก็ไม่ ไม่หงุดหงิด มันอยู่ที่ใจเรา ให้เรารู้จักนะ ตั้งคำถาม นะ สังเกต รู้จักเอะใจ ไอ้คำว่าเอ๊ะเนี่ยนะมัน สามารถที่จะ เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจนะของคนเราได้ เพราะมันทำให้เกิดความ เกิดการตั้งคำถามนะกับความเข้าใจเดิมๆและทำให้เรา เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย การวางใจเนี่ยถ้าเราวางใจถูกหรือการที่เราเข้าใจสัจธรรมความจริง หรือการรู้จักตัวเองเนี่ย มันก็ช่วยทำให้เราเนี่ย นะทุกข์น้อยลง แล้วก็หรือก้าวก้าวข้ามผ่านทุกข์ไปได้ ไม่จมอยู่กับ ความไม่จมอยู่กับอารมณ์ต่างๆที่มัน ครอบงำใจ